รับบทเป็นเสี่ยงครับผมเป็นผู้ชายที่อาภัพพังคนยึดติด
อ้าวครับจะเป็นไผวะ
อาภัพเป็นน้องของพ่ออะไรเนี่ย กะรับบทเป็นเสียงครับเป็นเสี่ยง
แซนด์วิชหมูแฮมไส้กรอก
หนุ่มหนึ่งหนุ่มในหมู่บ้านที่
แซนด์วิชหมูแฮมไส้กรอก
มีความฝันอยากจะทำแซนด์วิชหมูแฮมไส้กรอกอะไรเนี่ย
ตลกเริ่ม
กับตัวละครภาคนี้จะมีมิติอื่นครับ
ไส้กรอกลมควัน
เป็นมิติใส่กรอกลมควัน แล้วก็ เป็น
ไอ้มีปูอัดด้วย
ความยากของตัวละครก็คือ
ฮาปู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 อัด
มีปูอัดด้วย ปูอัดด้วย
มันสิถือฮับปูฮับปูฮับปู อุ้ยไม่เหนื่อยหรือไงพวกมึงเนี่ยก็รับบทเป็นเสียงครับภาคนี้ก็จะมีความโตขึ้นมานิดๆครับ
เหม็นเหีย
โตขึ้นทางความคิดแต่ก็ยังยึดติดอยู่โตขึ้นในที่นี้คือเหมือนจะปล่อยวางได้แต่ก็ไม่ด้วยความที่ เรา
เหม็นหี
เหม็น เราก็อยากจะหาอะไรปิดจมูก
กล้วยเสียก
เราเลยมารู้วิธีแก้ไขมันก็คือเราต้องเสียว่าเรา
กล้วยเสียก
ต้มไก่บ้านใบชะมวงพริกสด
ต้อง สุดท้ายแล้วการแก้ปัญหาให้ถูกจุดก็คือการที่เราเจอใบข้าวสักครั้ง
ข้าวต้ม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 ไก่บ้านใบชะมวงพริกสด หม้อไฟ
ต้มไก่บ้าน
หลังจากนั้นเราก็ต้มไก่บ้านกินพร้อมด้วยพะแนงหมู
พะแนงหมู
ใครอยากจะทานของหวาน
หลังนั้นก็นอแตด นอแตด
ก็จะเป็นหนอด ของ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูแตะ
ก็จะเป็นของไม้ขัดแตกแต่แหกดูรูแตะ ไม่ควรถ่ายกูแล้วหาขนาดนี้ถ่ายสองตัวนั้นได้แล้ว